เป็นตุ๊กตาเด็กเลี้ยงงัวนะครับ ไฟไหม้นะครับ เพิ่นก็เลยโดนถิ่มครับ พอโดนถิ่มปุ๊บ อีหลาเลี้ยงงัวกับอีหลาเลี้ยงแกะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ฮูซา ครับมื้อนี้ก็มานำเสนอครับ รีวิวนะครับของเล่นนะครับ ให้ฟังนะครับ มีตัวใหญ่กับตัวน้อยครับ ตัวน้อยชื่อว่าอีหลาเจสซี่ครับผม จากเรื่อง Toy Story อันนี้เป็นตุ๊กตาของยี่ห้อ Qposket ครับผม นี่ครับ มันก็โตประมาณนี้ครับผม แล้วก็ในชุดของมันเนี่ยจะมีประมาณ3ตัวครับ แต่ว่าผมมีแค่ตัวเดียวครับผม นะครับ เจสซี่ก็เป็น cowboy girl ครับผม เป็นเด็กเลี้ยงวัวครับ นะครับ ก็เป็นตุ๊กตาเด็กเลี้ยงวัวนะครับ ก็อันนี้เป็นมือหนึ่งเลยครับผม บ่ได้แกะเด้อครับ อันนี้คือแบบให้เบิ่งกล่องซื่อๆ <laughs> นะครับ อันนี้เป็นมือหนึ่งเลย ซีลยังมีกาวติดอยู่ครับ อันนี้นะครับ บ่ได้แกะเพราะว่าเดี๋ยวให้ผู้ซื้อคนแรกเป็นคนแกะครับ ทรงจะได้นะครับ ว่าเป็นคนแรกที่เปิดนะครับผม ก็ตัวประมาณ10เซนครับตัวนี้ครับ ก็มาเบิ่งตัวต่อไปครับผม อันนี้ชื่ออีหลาโบบีฟครับผม อันนี้ก็เป็นตุ๊กตาครับ โคมไฟครับ แต่ว่าเพิ่นโคมไฟเพิ่นไฟไหม้นะครับ เพิ่นก็เลยโดนถิ่มครับ พอโดนถิ่มปุ๊บ เพิ่นก็โอ้ย ไปอยู่กับหลายคนหลายบ้านครับ ทุกข์ยากหลายครับ โบบีฟเนี่ยนะครับ เพิ่นก็เลยฝังใจว่าเพิ่นบ่อยากจะมีเจ้าของอีก เพิ่นอยากเป็นตุ๊กตาที่อิสระนะครับ ออกไปเที่ยวเล่นผจญภัยครับ อันนี้ก็จะมีบทเด่นตอนภาค4นี่แหละครับผม ตุ๊กตาสองตัวนี้มันปรับขยับบ่ได้เด้อครับผม แต่มันมีฐานให้เสียบครับ อันนี้ฐานคือวางตั้งได้ครับผม อันนี้ก็เป็นสาวไล่แกะครับ อันนี้เป็นสาวคุมแกะครับ ก็จะมีไม้คอยคุมแกะครับ คล้ายๆนายฮ้อยครับผม คอยคุมแกะคุมวัวคุมควายครับ แต่นี่คุมแกะครับ อันนี้ก็เป็นมือหนึ่งครับ แต่ว่าเพิ่นโดนแกะมาแล้วนะครับ แต่ว่างานเนี่ยมันมีสองสีครับผม แต่ว่าผมมีอยู่สีเดียวครับ อีกสีหนึ่งบ่มีครับ นะครับก็งานชนิดนี้ก็จะหัวโตๆครับผม แต่ว่างามครับงาม แม่หญิงน่าจะมักกันหลายครับ ว่ามันน่ารักครับ โตก็บ่แพงปานใดครับ พอเก็บได้อยู่ครับ บ่ถึงพันครับ ตัวนี้บ่ถึงพันนะครับ ถ้าสนใจก็เอาไปคู่กันเลยเด้อครับ ขายคู่ทั้งอีหล่าน้อยกับอีหล่าใหญ่นี่เลยครับ เด็กเลี้ยงวัวกับเด็กเลี้ยงแกะครับ <laughs> นะครับ เนี่ยเห็นบ่ครับ อันนี้ก็จะผมก็ได้ซีลมาจั่งซี้เลยครับ บ่ได้แกะข้างในครับผม ครับ ก็เดี๋ยวให้ผู้ซื้อไปล่ะครับ แกะประกอบเอาเองเลยครับผม นะครับ กล่องก็สภาพจั่งซี้เลยครับ เอาล่ะครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็ฝากแหน่เด้อครับผม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับผมแหน่ เดี๋ยวมื้อหน้าหาตัวอื่นมารีวิวจั่งซี้ให้ใหม่ครับผม หรืออยากเห็นตัวใดก็ลองบอกมาเด้อครับ เผื่อผมมีครับ มื้อนี้ค่ำแล้วครับผม เดี๋ยวไปก่อน หิวข้าวแล้วครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ ถ้าผู้ใดกดแชร์ให้ครับ ซื้อเข้ามาจะมีส่วนลดให้เด้อครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับ